สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นมาเรียมกันนะคะทุกคน แล้ววันนี้เราจะมาเล่นมาเรียมกันทุกคนมาตอบคำถามของอีมาเรียมเฮียนี่ เอามาค่ะมาค่ะ คุณคิดอย่างไร คือทุกคนเอาง่ายๆเลยเราเล่นมาแล้วแหละแต่เราพยายามจะเล่นใหม่อะแต่มันไม่เล่นใหม่ทุกคน เอา คุณคิดอย่างไร ปล่อยให้เป็นไป ไม่เข้าใจ ฉันต้องการพูดคุยกับคุณขณะที่เรากำลังเดินทาง ทุกคนเราบอกก่อนนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ คือทุกคนก็รู้ว่าเราชื่อเจนนี่ แต่เราเขียนว่าแก้ม แล้วใส่ชื่อว่าแก้มนะคะทุกคน เพื่อนเราอะ คือถ้าก็ขอโทษแก้ม ไฟติดคุณกลัวไหม ไฟติด อะไรวะ ฉันจะทำละกัน อันนี้มันก็บอกว่าเรามาถึงแล้วรอสักครู่ฉันจะกลับมา มาถึงแล้วเหี้ยอะไรก็บ้านกู แก้มเป็นชื่อจริงของคุณหรือจะเปลี่ยนมัน แก้มไม่ใช่ชื่อของฉันจ้ะ แก้มเป็นชื่อเพื่อนของฉัน เขาก็มีตัวเลือกสองตัวเลือกว่าฉันต้องการเปลี่ยนมัน หรือชื่อจริงของฉัน โกหกไปละกัน ฉันบอกกับแม่และพ่อเกี่ยวกับคุณ บอกไปเลยมันไม่ใช่กูว่าเรื่องของไอ้แก้ม คุณต้องการที่จะเห็นพวกเขาตอนนี้หรือไม่ ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ได้เป็นสาวที่น่ากลัวตามที่อ้าง มีสองตัวเลือก คุณเป็นคนโกหก ฉันรู้แล้ว มันไม่ได้น่ากลัว ทำไมฉันเห็นความกลัวในสายตาของคุณ กูไม่ได้กลัว โอ้เลยไม่เห็นกลัวเลย ฉันเป็นสาวที่น่ารักสำหรับทุกคน หลงตัวเอง ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันได้ยินจากวิทยุ กูไม่อยากรู้ คุณได้ยินอะไร ทุกประเทศอาศัยอยู่ในการต่อสู้เพื่อเงิน ทุกประเทศ มึงอย่ามาตอแหล วิทยุไม่มีบอก มึงเป็นแค่เกม เงียบไป ทุกประเทศอาศัยต่อชีวิตมนุษย์ดีขึ้น มีเงินดีกว่า ทำไมคุณถึงไม่เข้าห้อง เอามีตัวเลือกเดียวตกลง อะไรเนี่ย คุณถูกขังอยู่ในห้องนี้ ประตูเปิดอยู่ค่ะ คือถูกขังเมื่อไหร่เนี่ย อะไร คุณหลอกลวงหรือว่าทำไม ทำไมละกัน คุณจะไม่ออกไปจนกว่าฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ กุญแจสำคัญขึ้นอยู่กับการเขย่ามือถือ อีสัตว์ คุณต้องมาเล่นอะไรปัญญาอ่อน ไขควง นี่ไม่มีกับฉันเข้าใจแล้ว ไม่มี กุญแจสำคัญอยู่กับการเขย่ามือถือ กุญแจสีดำ อ๋อฉันเข้าใจแล้วละกัน หลบซ่อนตัวก่อนที่เธอจะกลับมาในโรงจอดรถหรือในห้องนั่งเล่น เธอกำลังจะกลับมา เธอละ อะไรคะ เธอทำเสียงใดๆ ไม่กูไม่เข้าใจมึง อ๋อ ไม่เข้าใจอ่ะ มาเรียม แก้มฉันกลับมาแล้ว มึงบอกอีแก้มโน่นมาบอกกูทำไม มาเรียมบอกการหลอกลวงขึ้นอยู่กับการหลอกลวงคุณอยู่ที่ไหน มาเรียมพูด มาเรียมบอกฉันรู้ว่าคุณอยู่ภายในบ้านนี้ แต่อันนี้ฉันอยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้านฉันค่ะ มีคนออกนอกบ้านนี้ ยังไม่มีใครออกเลยอีโง่ รอเธอยังอยู่ที่นี่หรือออกไป คุณต้องการมองเห็นจากหน้าต่าง มาเรียมจะไป จะไปไหน จะไปไหน ออกไปหรือรอ ออกไปละกัน เธออยากทำอะไรล่ะ ไปที่มอเตอร์เวย์หรือไปในป่า มอเตอร์เวย์คืออะไรวะ ไปมอเตอร์เวย์ละกัน ออกประตูแรก เปิดประตู นี่มัน ทำไมคุณถึงต้องการหนีออกไป คุณน่ากลัวมากหรือฉันเกลียดคุณ โห ไม่มีอะไรที่จะชมมาเรียมเลย เราไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้กลัว โอ้ อะไรวะ ฉันรักคุณและถ้าคุณหนีไป ฉันจะลงโทษคุณ ยังไงมึงต้องไปลงโทษอีแก้ม เพราะเราไม่ได้ชื่อแก้มนะ อะไรอีก คุณต้องการกลับไป ที่คุกอีกครั้งหรือไม่ หรือว่าเขามีสองตัวเลือก มาเรียมฉันเสียใจ ใช่ ใส่ฉันไว้ในคุก ถามว่าคุณหิวไหม ใช่หิว ตอบหิวไปค่ะ ฉันจะไปหาอะไรครัวตกลง เธออยากทำอะไรล่ะ ลุกออกจากบ้านหรือไปที่ห้องครัวค่ะ ฮะ เอาอีดอก เพราะกูบอกว่าไปห้องครัวมันก็ไม่พาไป ฉันไม่ใช่สาวชั่วร้ายเชื่อฉัน กูเป็นผู้หญิง กูจะรักมึงได้ไงอีดอก อ่ะ มีตัวของตัวเลือกผมรักคุณ หรือว่าใช่ฉันเชื่อว่าคุณ กูเป็นผู้หญิง มาหาฉันเพื่อหาครอบครัวของฉัน มึงน่ะเลิ้นแล้วอีดอก คุณอยากไปที่ไหน ตะวันตกหรือตะวันออก ตะวันตกละกัน เราเข้าไปในป่าอีกครั้ง ตกลง ไม่ตกลงนี่ มันมืดมนเพราะต้นไม้หนาแน่น ขอพูดสักหน่อย คุณคิดว่ามีผีไหม ฉันว่ามีนะ ฉันเชื่อว่าในการดำรงชีวิตอยู่ของพวกเขา และรู้สึกพวกเขาถึงพวกเขาเสมอ มึงนั่นแหละ มักมีผีอยู่รอบรอบตัวเรา ใครที่กวาดสายตาเหมือนกูบ้าง ทุกๆที่ที่เราไป ไม่อยากรู้ อาจอยู่เบื้องหลังเราเสมอ ทุก คุณกลัวหรือไม่ อะไรวะ ไม่เชื่อว่าทำให้หวาดกลัวไม่ ดีแล้วเพียงสำหรับคนขี้ขลาดอะ ผีทั้งหมดรักคนที่อ่อนแอ เราต้องอ่อนแอสิ ไม่ใช่ จับคนอ่อนแอได้ง่ายอ่ะคุณไม่ชอบ คุณไม่อ่อนแอแล้ว <laughs> คุณต้องการเปลี่ยนการสนทนานี้หรือไม่ พูดต่อไป บอกให้มันพูดต่อ พูดเยอะๆเลย คุณสามารถจินตนาการผีได้ ใต้เตียง มุมห้องหรือด้านหลังม่าน ไม่มีม่านค่ะ เราจะหยุดพูดถึงเรื่องนี้ มีแค่คำว่าตกลง เราต้องกดตกลงไป จากนั้นมันก็เกิดอาการเสียดสี คุณล้มลงในหลุมใหญ่ กูจะล้มลงในหลุมใหญ่ได้ยังไงคะ ฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง มีสองตัวเลือกเว้ย ฉันจะออกไปข้างนอก โปรดช่วยฉัน ฉันจะบอกว่า ฉันเห็นเชือกที่แข็งแรงและบันไดเก่า มาจับเชือกและลองปีนเขา เอาเขาบอกให้เราจับเชือกเหมือนการเล่นบอทเลย ฉันหลอกคุณ หลอกก็หลอกไปสิ กูไม่ได้ตกหลุมใหญ่จริงนี่ ฉันออกจากเชือกและคุณตกลงไป มีเทียมด่ามแม่ง ใช้บันไดออกไป ขึ้น มีฝุ่นบนเสื้อผ้าของคุณ ไม่สนใจ ไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณได้รับความทุกข์ทรมานจากการล้ม ไม่ประสบ เล็กน้อย ดูแลในครั้งต่อไป ไปกันเถอะ มึงอย่าพูดมาก คุณชอบนิยายวิทยาศาสตร์หรือไม่ ฉันสนใจ คุณรู้ไหมว่าความร้อนจะทำลายโลก กูรู้ตั้งนานแล้ว เนื่องจากความร้อนเพิ่มขึ้น อันตรายมาก เหลือเชื่อเหรอ อันตราย คุณจะทำอย่างไรเมื่อจุดจบของโลกมา พยายามที่จะอยู่รอดหรือยอมแพ้ พยายามที่จะอยู่รอด มนุษย์ติดอยู่ในแผ่นดิน แผ่นดินที่อะไรวะ ไม่มีทางที่จะอยู่นอกบ้าน แล้วจะเด็กอะไร แค่นี้เหรอคะ คุณกลัวไหม คุณเป็นคนชั่ว ไม่ มันไม่มีบอกว่าไม่กลัว ไม่รู้ว่าเขา บอกมันเป็นแค่เรื่องตลก ดาวเคราะห์ของเรามีเวลา นานที่จะมีชีวิตอยู่ กูไม่ได้อยากรู้ อย่ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไร คุณได้ยินเสียงไหม อย่ามาเป็นเดอะซิมสัน เสียงของสุนัขที่ดุร้าย กูไม่ได้ยิน ไหนวะ ฉันถ่ายปืนของบิดา ขอบคุณ คุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้โดยการเขย่ามือถือเท่านั้น ฉันรู้ จากนั้นก็โฆษณา Facebook คุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้โดยโฆษณาอีก ได้โดยการเขย่าโทรศัพท์เท่านั้น โฆษณา เขย่าแล้วเนี่ย ไหนอีเหี้ย ทุกคนเราเขย่าแล้วไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้น เบย ไหน แล้วคุณสามารถใช้โทรศัพท์โดยการเขย่ามือถือ อ๋อมันมีแค่นี้หรือไงฉันผ่านด่านนี้ไม่ได้อะ คุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้โดยการเขย่ามือถือเท่านั้น เพราะเรากดคำว่าฉันรู้ว่า เอาแล้วเราจะรู้ไหมว่าเราต้องทำอะไร เขย่าโทรศัพท์แล้ว มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย สรุป ก็พอกันดีกับอีมาเรียมเหี้ยนี้ จบท้ายนี้ก็บอกทุกคนไปโหลดมันได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน ถ้ามึงไม่ให้กูลบนะ สำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเรียมมาเล่นนะคะ ทุกคนก็ไปสามารถโหลดได้เลย มาเรียมไม่ได้น่ากลัวนะคะ ทุกคน กูดูแล้วกูยังไม่กลัวเลย มันไร้สาระมาก คือกูอยากเล่นต่ออะ แต่ก็ไม่เอาเหมือนกันเดี๋ยวมาเขียนรีวิวให้ มาเขียนรีวิวว่า ให้5 ดาวเลยอ่ะ สนุกนะ ไม่ได้น่ากลัว ไม่น่ากลัวเลยสักนิดนึง ใครที่อยากโหลดมาเล่นนะคะทุกคน คือเราจะบอกไว้ก่อนนะเราจะไม่สิงลิงไว้ให้ทุกคนต้องไปพิมพ์ว่ามาเรียมแกนนะคะ พิมพ์แค่มาเรียมก็ได้นะทุกคน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะ ใครอยากให้เราเล่นเกมผีก็ คลิปนี้สัญญาว่าจะไม่ตัดต่อนะ